อยู่ที่สิงห์บุรีคุณผู้ชมครับช่วงนี้ หลายสถานศึกษาก็เปิดภาคเรียนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแน่นอนว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการจัดพิธีไหว้ครูถูกไหม
ช่วงฤดูนี้แหละเดือนมิถุนายนเปิดเทอมกันใหม่ๆน้องๆนักเรียนแล้วเขาจะต้องไปรวมตัวทำพานไหว้ครูกันใช่ไหมพี่บุ๊ก
ถูก นะฮะแน่นอนนะครับว่าแต่ละปีที่มีพานไหว้ครูเนี่ยมันจะต้องมีความ แหวกแนวไม่เหมือนใครนอกจากความสวยงาม
มีความคิดสร้างสรรค์
เราใช้คำว่าความคิดสร้างสรรค์เนาะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าไอเดียแต่ละคนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่คุณผู้ชมครับบรรเจิดจริงๆก็เลยมีการประกวดแข่งขันขึ้นมาปีนี้นักศึกษาอาชีวะสิงห์บุรีมีการสร้างสรรค์พานไหว้ครูที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนใครไปดูกันครับไม่เหมือนใครยังไง โดยงานไหว้ครูของอาชีวศึกษาสิงห์บุรีก็มีการจัดการแข่งขันพานไหว้ครูกันด้วย แบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทความคิดสร้างสรรค์ซึ่งนักศึกษาแต่ละสาขาก็ต่างนำพานไหว้ครูที่สะท้อนความคิดหลากหลายไม่ซ้ำใครมาเข้าประกวดแน่นอนนะฮะสร้างความหนักใจให้กับคณะกรรมการตัดสินครับ
เพราะว่าดูจากสายตาตอนนี้มองปราดนี่เนี่ยก็ต้องอย่างที่เขาบอกแหละแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆแหละสวยงามตามประเพณีอย่างหนึ่งแต่ว่ามีหุ่น
นี่ ครับ
<laughs> เสื้อผ้าด้วยอันนี้ต้องอยู่ในข่ายของความคิดสร้างสรรค์แน่นอน
แล้วแต่สาขาที่เขาเรียนด้วยนะ
อ่า
ก็สะท้อนออกมาอย่างเช่นนักศึกษาสาขาเทคนิคคอมพิวเตอร์ เขาทำพานกังหันใช้มอเตอร์ติดรูปกล้ามที่กังหัน นี่อันนี้นะโอ้นี่
อืม
<laughs> เห็นไหมเพื่อสื่อว่าอยากให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง
อ่าก็มีความหมายของเขาไปนะครับ
นี่ครับ นะครับสาขาแฟชั่นดีไซน์
จากปวช 1 สาขา
ทำพานชุดแฟชั่นสวยงามมีการนำใบลอตเตอรี่ก็เป็นวัสดุเหลือใช้
แฟชั่นสิ่งทอค่ะ แรงบันดาลใจในการทำพานนี้นะคะ ได้จากการที่
มาทำประโยชน์นะครับแล้วก็นำพาน
เราเรียนสาขา
อันนี้
อีกหลากหลายรูปแบบมาอันนี้เป็นลอตเตอรี่ที่น้องๆซื้อเองหรือว่าคุณครูซื้อฮะไปขอมา
อาจจะเป็นของงวดก่อนๆที่ไม่ถูกแล้วจากหลายๆครอบครัวมารวมกันหรือเปล่า
เนาะแล้วก็ไม่ถูกนะก็นำมาผลิตเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับแต่ว่าที่แปลกตานะที่สุดเลยน่าจะเป็นพานหม้ออันนี้หม้อถ่วงวิญญาณผีแม่นาคครับพอเอามาปุ๊บก็เรียกเสียงฮือฮาให้กับคณะกรรมการแล้วครับซึ่งก็มีทั้งคนที่ติแล้วก็คนที่ชมว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเอามาไหว้ครูมันจะเป็นมงคลหรือเปล่าแต่มันน่ากลัวดูนะ
อ่านั่นแหละสิ ไม่รู้ว่าน้องๆมีอะไรในใจกับคุณครูหรือเปล่านะครับ
<laughs> แกก็ยอมรับว่านักศึกษามีความกล้าที่จะทำสิ่งแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับ ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณครูกัลยาชูติวัฒน์ครับหนึ่งในคณะกรรมการเขาบอกว่าเด็กมีความคิดสร้างสรรค์ก็อยากให้อยู่ในกรอบของการไหว้ครูด้วยอาจจะมีวัสดุทำพันแปลกๆสื่อสัญลักษณ์ตามแผนกที่ตัวเองเรียนทางด้านความสวยงามก็อยากให้คงเอกลักษณ์ความเป็นประเพณีไทยประณีตของไทยนะครับโบราณโบราณเอาไว้ ฝึกให้เด็กมีความอดทนสร้างสรรค์ผลงานเพื่อนำไปใช้ชีวิตในสังคมได้เมื่อจบการศึกษาคือทุกอย่างทำในโรงเรียนเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่ทำออกมาแล้วเป็นผลงานนะ
อืม
กรรมขั้นตอนกรรมวิธีที่มันสอนให้เด็กรู้ว่าเวลาออกไปสู่สังคมเนี่ยต้องใช้วิธีไหนในการดำเนินชีวิตบางเรื่องมันต้องอดทนพยายามกว่าจะได้เนี่ยหม้อ
อืม ไม่น่าขึ้นมานะครับ
<laughs> ไม่น่าขึ้นมา สำหรับพิธีไหว้ครูเป็นกิจกรรมที่ ถือปฏิบัติกันมานานนะครับ เพื่อแสดงออกถึงความเคารพ แล้วก็ระลึกถึงพระคุณของคุณครูที่ได้อบรมสั่งสอนความรู้ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้บรรลุเป้าหมายปลายทางของการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้ครับ